ขอเจริญพรบาสกอุบาสิกาทุกท่านมีคณะศรัทธาญาติโยมที่มีความทุกข์ใจมาบอกกันว่า โยมสูญเสียพ่อโยมสูญเสียพี่ชายโยมสูญเสียญาติโดยไม่ทันได้ล่ำลา มีการค้างคาใจในชีวิตเสียเหลือเกิน ญาติโยม ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วอย่ารอให้เสียเวลา จงแปลงคำล่ำลาเป็นอานิสงส์เสีย คำล่ำลาที่ได้พูดไป มันยังไม่ดีเท่าอานิสงส์ที่ได้ติดตนตามตัวเราไป เริ่มหมั่นให้ทานหมั่นรักษาศีลหมั่นภาวนาแล้วขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว นะ ถ้าไม่มีบุญจะส่งอะไร สร้างบุญขึ้นมาเพื่อส่งไปบุญคือความสุขใจจากการได้ทำสิ่งที่ดีๆทุกๆอย่าง ส่งไปให้เขา แปลงคำล่ำลาเป็นอานิสงส์ 2แปลงความห่วงใยเป็นความเข้าใจในเมื่อเราห่วงใยเราไม่ทันได้ล่ำลาเราทุกข์ใจเสียเหลือเกินอย่าลืมทุกข์มากไปเดี๋ยวเขาจะกังวลใจ แล้วเขาจะทุกข์นะว่าเรานั้นกำลังทุกข์อยู่ จงแปลงเป็นความเข้าใจมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายความมืดความไม่สบายใจ การไม่ทันได้ล่ำลามันเป็นของธรรมดาของโลกใบนี้มนุษย์เราต้องเจอทุกๆรูปแบบ จงเข้าใจ และจงไม่ประมาท และจงทำใจเข้มแข็งจากการทำสมาธิ นะ อย่าเป็นผู้ที่ประมาท จงเป็นผู้ที่เข้มแข็ง เพิ่มความอดทนในชีวิตมีกำลังใจเป็นพื้นฐาน ด้วยความเข้าใจตรงนี้เขาก็ไม่ทุกข์ใจเราก็ไม่ทุกข์ใจเพราะเรากำลังดีขึ้นเรื่อยๆเขาก็กำลังรับบุญเรื่อยๆแล้วเขาก็ไปสู่สุคติภูมิของเขาบุญกุศลที่ได้สร้างกันไว้บุญกุศลเราที่ได้สร้างไว้มันครบจบถ้วนกระบวนความ โลกมันเป็นแบบนี้นะมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีพอใจมีไม่พอใจมีเสียอกเสียใจเป็นเรื่องธรรมดานะแต่เราต้องอยู่กับโลกให้ได้ อยู่กับปัจจุบันให้ได้อยู่กับธรรมชาติให้ได้ ด้วยธรรมชาติที่ดีจากการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร